สมัยก่อนผมเป็นคนเดินป่า ก็เก็บของป่าทุกชนิดเลย มาขาย เก็บไปนานๆมันก็หมดไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับของป่ามันไม่ออกไม่ถึงฤดูมันก็ไม่ออก แนวคิดของผมก็คิดว่า จะยกป่าไว้ใกล้บ้านครับ ก็ทั้งศูนย์ภูคว้าก็เขาก็มาเห็นความสำคัญว่าชาวบ้านเขาสนใจเรื่องการสร้างป่า เขาก็เอาพันไม้ป่าเนี่ยมาเพาะ ก็มาจ่ายชาวบ้าน ทุกตัวในป่าเรามาไว้ในสวนดีกว่า เราไม่ต้องไปเดินป่า แล้วก็ปรับเปลี่ยนเลยว่าเมื่อพื้นที่เลยเราต้องทำเล็กๆไปให้ใหญ่ ถ้า ทำใหญ่เนี่ยมันจะเหนื่อย โครงการราชดำริผมว่าดีมากที่สุดเลย ถ้าไม่มีพระองค์เราอยู่อย่างนี้ไม่ได้ครับ เกษตรพอเพียงนะครับ ความพอเพียงคืออะไร ครั้งแรกเราไม่รู้ เราก็ไม่รู้จากรัชกาลที่9เนี่ยครับ เขาว่าเกษตรพอเพียงแล้วก็พอเพียงมันก็เราก็ต้องประหยัดนะฮะ ประหยัดทั้งการกินการอยู่การทำงาน เราก็ต้องประหยัดต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้อง เราก็ทำทุกวันนี้เราก็ทำแบบพระองค์พูดมาเลยครับมันก็ทุกวันเลยครับ ดีครับผมว่าดีครับ ผมคิดว่าพระองค์น้ำตาผมไหลนะครับ สอนนั่นแม่พ่อเราเลย <laughs> เนี่ยครับพระองค์เสด็จมาที่นี่นะครับก็พระเทพครับ พระองค์ว่า คุณเหรียญอยู่กับป่ายั่งยืนไหมเขาถามมีเนาะ ผมก็ว่ายั่งยืนครับพระเจ้าครับยั่งยืนครับ ที่พระองค์เข้ามาเนี่ย ชาวบ้านเขาดีใจเพราะว่าหนึ่งก็เห็นความสำคัญว่าชาวบ้าน มันยากจนไม่มีรายได้ก็พระองค์เข้ามาช่วยเหลือ เกษตรกรให้อยู่ดีกินดี ป่าก็ให้ชาวบ้านมีประโยชน์ใช้มันเลยหมดทั้งหมดเราพูดถึงพระองค์บางคนก็น้ำตาไหลบางคนก็คิดถึงว่าผมเหมือนพ่อแม่นี่ครับ